เอ๋พรทิพย์โพสต์หวาน ป๋อ คือที่สุดไม่ผิดหวังที่แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับเขินตามกันเป็นแถว เมื่อเอ๋พรทิพย์โพสต์ความในใจสุดหวานอวยพรวันเกิดสามี ป๋อ ณัฐวุฒิบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆที่แต่งงานด้วย พร้อมบอกว่าป๋อคือที่สุดมีครบทุกรสชาติดีที่สุด สนุกที่สุดเป็นพ่อที่ดีที่สุดและรักเราที่สุด โดยเอ๋พรทิพย์ได้โพสต์รูปคู่รูปครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากับลูกๆและแคปชั่นสุดหวานว่า ผู้ชายคนนี้คือที่สุดสำหรับเรา มีครบทุกรสชาติดีที่สุดสนุกที่สุดเป็นพ่อที่ดีที่สุด และรักเราที่สุดการมีคนดีๆอยู่ข้างกายถือว่าโชคดีมากๆ พี่ป๋อไม่เคยทำให้ครอบครัวเดือดร้อนมีแต่มอบสิ่งดีๆและมอบความรักให้พวกเราตลอด พี่ป๋อเป็นพ่อที่ใส่ใจลูกมากดูแลลูกเมียเป็นอย่างดีตั้งใจทำงานเพื่อครอบครัว ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวไม่ผิดหวังจริงๆที่แต่งงานกับผู้ชายคนนี้เพราะเขาเป็นคนดีจริงๆวันเกิดปีนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์เหมือนทุกๆปีเป่าเค้กกันง่ายๆกินกันในครอบครัวแต่มีความสุขจัง รักพ่อมากกบนะคนดีของหม่ามี้ป๋อณัฐวุฒิซึ่งในโพสต์ได้มีเพื่อนๆคนดังในวงการบันเทิงเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดป๋อณัฐวุฒิกันเป็นจำนวนมากด้วย